สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็ มี Suzuki Caribian ครับมานำเสนอกันนะตัวนี้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับ นี่อย่างเท่เลยครับสียังสวยนะครับ รายละเอียดคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะพร้อมเล่มครบครับราคานี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ อ่า Facebook ครับทาง ด้านล่างคลิปนะผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยครับติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะสามารถติดต่อได้เลยนะครับจะไม่ได้ลงไว้ในคลิปนะเผื่อเจ้าของขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบทีหลังนะครับนะแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลด้วยครับเผื่อใครขาย ไปแล้วนะครับคิดถึงรถตัวเองก็เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับว่าเราเคยลงขายไว้ใครเคยเป็นเจ้าของ มาแล้วบ้างนะก็นี่ ก็จะลงไว้นะครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับเชื้อเพลิงเป็นเบนซินครับ ชุดแต่งอุปกรณ์นี่ก็เพิ่งเบิกใหม่มาหมดเลยนะครับคันนี้นี่ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสายลุยครับ นะ อุปกรณ์ด้านหน้านี่ครบครันเลยนะครับพร้อมลุยจริงๆนะครับรายละเอียดค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะอยู่นะค่อนข้างเยอะอยู่ ก็สนใจไงก็ลอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้นะครับ นี่ราคานี้ ก็ถือว่ากลางๆนะเพราะว่าสภาพค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับค่อนข้างสวยเลยนะดูจากในรูปนะ รถคันนี้อยู่แถวสุขสวัสดิ์นะครับนะสุขสวัสดิ์ร้อยครับสมุทรปราการนะครับ ใครที่ อยู่ บ้าน แล้วน้ำท่วมนะก็ใช้แนวนี้นะครับนะ จอดรถอยู่บ้านนี่ไม่ต้องห่วงครับเวลาฝนตกน้ำท่วมอะไรประมาณนี้บางคนนี่ ซื้อรถเก๋งมานะแต่ว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นี่ก็ น้ำสูงนะน้ำท่วมบ่อยฝนตกน้ำท่วมนะบางครั้งเรากลับมาไม่ทันนะครับนะ คือยังไงบางคนเนี่ยมี มีรถยนต์รถเก๋ง แต่ว่า เวลาไปทำงานเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปนะเพราะว่า เข้าเมืองอะไรประมาณนี้นะครับจอดรถอยู่บ้านนี่น้ำท่วมกลับมา ย้ายไม่ทันนะก็พังกันไปนะครับรถสูงๆแบบนี้ก็อาจจะช่วยยื้อเวลาไว้ได้บ้างนะกรณีน้ำสูงนะครับใครอยู่ ใกล้แหล่งน้ำท่วมน้ำสูงๆนี่ก็ลองใช้เป็นแนวนี้ครับให้มันเหมาะกับชีวิตประจำวันนะครับเหมาะกับพื้นที่นะ ก็ ก็ดีนะครับรถแนวนี้ ก็ใครสนใจก็ทักไปแล้วกันนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ